สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะได้มา อธิบายสอนหนังสือนะครับแล้วก็ทำโจทย์ไปพร้อมๆกันด้วยสำหรับในแบบฝึกหัดบทที่เก้าเรื่องสมดุลเคมีความจริงอัดคลิปนี้เสร็จไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าอ้าวโปรแกรม Loom ดันไม่ทำงานพูดอยู่คนเดียวตั้งนานนะครับไม่ได้อัดคลิปนะครับแต่ว่าก็มันเลยก็เลยมีร่องรอยของการเขียนอยู่บ้างนะครับ งั้นเรามาเริ่มโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับก็คือการเขียนค่าคงที่ของสมดุลนะครับครูขอเป็นอีกหน้ากระดาษหนึ่งละกัน นะครับ สมมุตินะครับถ้าครูมีสมการ สาม เอ บวก สี่ บี นะครับกลายไปเป็น สี่ ซี สาม เอ บวก สี่ บี กลายเป็น สี่ ซี บวก ศูนย์จุดห้า ดี ค่าคงที่สมดุลนะครับ Kc ก็จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ยกกำลังด้วยเลขหน้าโมลของมันในกรณีนี้ก็คือสี่นะครับความเข้มข้นของ D ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า หารด้วยความเข้มข้นของ A ยกกำลังสามแล้วก็ความเข้มข้นของ B ยกกำลังสี่ ทันไหมครับสำหรับการเขียนค่าคงที่สมดุลนะครับที่อยู่ในรูปฟอร์มของ concentration ความเข้มข้นนะครับซึ่งเราจะใช้เครื่องหมาย square bracket นะครับเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยมแทนความหมายว่านี่คือความเข้มข้นของสาร C นะครับ งั้น เรามาดูวิธีการเขียนนะครับ ในโจทย์แบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ อ๋อคุณลืมบอกเล่าอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีข้อยกเว้นเหมือนกันครับในกรณีของน้ำ น้ำนี่คือต้องเป็นน้ำเหลวนะครับที่อยู่ในระบบของสารละลาย นะครับสารละลาย ความเข้มข้นของน้ำไม่ต้องนำมาเขียนใน Kc นะครับ หรือความเข้มข้นของโลหะเช่นสังกะสีที่เป็นโซลิดนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นน้อยมากเราก็จะไม่นำมาเขียนในสมการที่แสดงค่าคงที่สมดุลนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกัน นะครับ ในแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกอไก่ครับ สมการเขาเขียนเป็นสองแอมโมเนียหรือแอมโมเนียมครูไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเขียนมาเป็น เอ็น เอช สี่ นะครับแล้วก็ไม่มีประจุบวกนะครับถ้าเป็น เอ็น เอช สี่ ประจุบวกก็เรียกแอมโมเนียมไอออน แอมโมเนียม นะครับแต่ถ้าเป็น เอ็น เอช สาม ก็จะเป็นแอมโมเนีย นะครับซึ่งโจทย์เขาผิดครูก็เลยเขียนสมการขึ้นมาใหม่นะครับเป็นสองแอมโมเนียบวก หนึ่งจุดห้า ออกซิเจนกลายเป็นไนโตรเจนบวกสามน้ำอยู่ในสมดุลด้วย นะครับ งั้น Kc นะครับก็จะเขียนได้ดังนี้นะครับ Kc ก็จะมีค่าเท่ากับครูเขียนบนนี้แล้วกันนะ นะครับ Kc ก็จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของไนโตรเจนยกกำลังหนึ่ง ความเข้มข้นของน้ำยกกำลังสาม อ้าวเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งบอกแมปว่าความเข้มข้นของน้ำไม่เอามาคิด มันไม่คิดในกรณีที่น้ำเป็นของเหลวแล้วก็อยู่ในสภาวะที่เป็นสารละลายนะครับแต่นี้เป็นแก๊สนะครับเป็นแก๊สเป็นแก๊สแล้วก็เป็นแก๊สงั้นความเข้มข้นของน้ำที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเอ่อมันทำให้ระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงงั้นจึงต้องเขียนอยู่นะครับก็เป็นความเข้มข้นของแอมโมเนียยกกำลังสองคูณกับความเข้มข้นของออกซิเจนยกกำลัง หนึ่งจุดห้า ทันไหมครับ เอาความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ยกกำลังด้วยเลขหน้าโมลหารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังด้วยเลขหน้าโมลนะครับในกรณีนี้น้ำนำมาคิดครับ นอกจากเราเขียน Kc แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเขียนอยู่ในรูปของ Kp ได้ P ก็คือ pressure นะครับเวลาเขียนก็เขียนอยู่ในรูปของความดันย่อยก็จะเป็นความดันย่อยของไนโตรเจนยกกำลังหนึ่งความดันย่อยของน้ำยกกำลังสามความดันย่อยของแอมโมเนียยกกำลังสองแล้วก็ความดันย่อยของออกซิเจนยกกำลัง หนึ่งจุดห้า สำหรับการเขียน Kp นะครับ เรามาดูโจทย์ข้อถัดมาครับคือหนึ่งขอไข่กันบ้างนะครับ เราจะลืมดูสถานะของสารด้วยนะครับว่าสถานะที่เรากำลังเขียนอยู่ของสารที่เราเขียนอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง Kc ข้อขอไข่ครับอันนี้เป็น aqueous อันนี้เป็น liquid นะครับเป็น aqueous เป็น aqueous น้ำอันนี้เป็นน้ำในโหระบบสารละลายงั้นตัวนี้ไม่ต้องเอาน้ำมาคิดนะครับงั้น Kc ก็จะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวกนะครับกับไบคาร์บอเนตหรืออาจไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็ได้ นะครับ หารด้วยความเข้มข้นของกรดคาร์บอนิกนะครับ เอช สอง ซี โอ สาม น้ำไม่นำมาคิดนะครับ ส่วนข้อคอควาย Kc ก็จะมีค่ากับความเข้มข้นของซิงค์สองบวกนะครับหารด้วยความเข้มข้นของ silver บวกยกกำลังสองในกรณีของ silver solid และ zinc solid ไม่นำมาคิดนะครับเพราะว่าเป็นของแข็ง นะครับความข้นในระบบเปลี่ยนแปลงน้อยมาก นะครับ สำหรับข้อ เก้าจุดหนึ่ง นะครับเป็นพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง Kp กับ Kc นะครับ ซึ่งเอ่อ Kp ก็จะมีค่าเท่ากับ Kc คูณด้วย อาร์ ที ยกกำลังเดลต้า N นะครับเดลต้า N ก็คือจำนวนโมลของสารผลิตภัณฑ์ลบด้วยจำนวนโมลของสารตั้งต้นนะครับมาดูตัวอย่างข้อ เก้าจุดหนึ่ง กันนะครับถ้าค่า Kc ของปฏิกิริยาไนโตรเจนบวกสามไฮโดรเจนเป็นแอมโมเนียที่หกร้อยยี่สิบเคลวินมีค่าเท่ากับสองครูก็แทนค่า Kc เท่ากับสองไปนะครับจงหาค่า Kp นะครับก็ R ศูนย์จุด ศูนย์แปดสอง T หกร้อยยี่สิบ เคลวิน ยกกำลังด้วยจำนวนโมลของสารผลิตภัณฑ์ก็คือสองนะครับ ลบด้วยจำนวนโมลของสารตั้งต้นไนโตรเจนหนึ่งบวกไฮโดรเจนสามนะครับ กลายเป็นสี่นะครับ สองลบสี่ได้เป็นติดลบสองนะครับ ซึ่งความจริงครูก็กดเครื่องคิดเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูเครื่องคิดเลขกัน กดให้ดูอีกทีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณหกร้อยยี่สิบ เท่ากับ ยกกำลัง เห็นไหมครับ มีช่องอยู่ติดลบสอง เท่ากับ คูณอีกสอง เท่ากับ เอา เมื่อกี้คูคูณสองแล้วคูณสามเนี่ย ลบได้ไหม อ่ะ คูณสองได้ไหมครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสามเจ็ด เป็นสี่นะครับ แล้วครูก็ปัดทศนิยมให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็น เจ็ดจุดเจ็ดสี่ คูณสิบกำลังลบสี่ หน่วยของค่า K นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความเข้มข้นที่นำมา งั้น หน่วยของ K เนี่ย ก็จะมีค่าไม่แน่นอน ในกรณีคำนวณไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นหน่วยของพวกความดันถูกไหมครับ ยกกำลัง ติดลบสองนะครับ ทำให้ดูก็ได้นะครับ Kp ก็จะเป็นความเข้มข้นของเจ้าแอมโมเนีย นะครับ ยกกำลัง สอง หารด้วยความเข้มข้น เออไม่ใช่ความเข้มข้น partial pressure ของไนโตรเจน นะครับ ยกกำลังหนึ่ง partial pressure ของไฮโดรเจน ยกกำลังสามนะครับ อันนี้หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ที เอ็ม ก็เป็น เอ ที เอ็ม กำลังสอง หารด้วย เอ ที เอ็ม กำลังหนึ่ง คูณกับ เอ ที เอ็ม กำลังสาม เป็น เอ ที เอ็ม กำลังสี่ ถูกไหมครับ เอ่อ เอามาหารกันก็จะเป็น เอ ที เอ็ม ยกกำลังติดลบสอง นะครับ ลักษณะของความเข้มข้นที่เป็นโมลาร์โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรโมลต่อลิตรก็ทำในลักษณะเดียวกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสารตั้งต้นสารผลิตภัณฑ์มีจำนวนโมลเท่าไหร่ งั้นหน่วยของ K ย้ำว่ามีหลายแบบนะครับ หลายหน่วยขึ้นอยู่กับสมการที่เราเขียน นะครับ มาดูข้อสองกันครับ จงหาค่า Kp ของปฏิกิริยาต่อไปนี้ครูเขียน Kp ก่อนเลยนะครับ partial pressure ของไนโตรเจนไดออกไซด์ยกกำลังสอง หารด้วย partial pressure ของไดไนโตรเจนเตตราออกไซด์ยกกำลังหนึ่งนะครับเขาบอกว่าที่สภาวะสมดุลความดันย่อย partial pressure นะครับของคนนี้และคนนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครูก็แทนค่า ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองหารด้วย ศูนย์จุดห้า ตัดตัดกันเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับความเข้มข้นก็จะมีอ่า Kc ก็จะมีหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม นะครับ สำหรับในคลิปนี้ครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้คลิปอัดได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ สวัสดีครับ